สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Wildtrak นั้นนี้หล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ สีขาวมุกสวยเด่นและดูดีนะคะ แล้วก็แต่งสลับกันกับสีดำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลย กระจังหน้า Ford สีดำตัดกันกับสีขาวนะคะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และกันชนด้านหน้าของเขานะคะ เป็นสีเทากาไฟสลับกันกับสีบรอนซ์นะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มีห่วงลากจูงค่ะ สองห่วงนะคะ ด้านล่างของตัวรถมีแผ่นกันกระแทกด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาต่อกันที่ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกด้านข้างนะคะ คลิปด้านข้างของเขานะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ส่วนไฟของเขานะคะ สวยมากๆเลย เป็นไฟตัว ซี นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกัน เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เสริมหล่อด้วยการใส่สกู๊ปทรงฟิตเข้าไป สันจมูกเป็นสีดำด้านนะคะ และโลโก้ของเขาเป็นรูปม้าค่ะ สวยมากๆเลยทีเดียว คันนี้นะคะ ยกถึงสองนิ้วเลยนะคะ ความสูงคือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ ส่วนซุ้มล้อค่ะ ไซส์อยู่ที่ หก นิ้ว เป็นแบบฟันเฟืองนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ ยางแบบใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ลูกค้าเลือกเองนะคะ แล้วก็แก้มข้าง ข้างด้านข้างก็จะเป็นขีบข้างก็เป็นสีเทากาไฟ มีคำว่าเทอร์โบนะคะ กระจกข้างค่ะเห็นและเด่นใหญ่ชัดเจนด้วยไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ และครอบเบ้ารองมือกันรอยค่ะ กันสาดค่ะ ติดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนราวหลังคามีมาอยู่แล้วนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยทีเดียวจ้า ส่วนสติกเกอร์นะคะ นี่เลยสวยๆนะคะ เป็นรูปม้านะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองเลยนะคะ ส่วนบันไดข้างค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะ มีไฟนะคะ ส่องตรง อ่า สองเท้านั่นเอง สองเท้าให้ด้วยนะคะ ด้านหลังติดซุ้มเรียบร้อยนะคะ ส่วน roll bar ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีไฟนะคะ และมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ เป็นทรง อ่า เหล็กคู่นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เข้มขึ้นมากนั่นเองค่ะ และมีบันไดข้างค่ะ เหยียบหยิบของได้ด้วยนะคะ ส่วนไฟท้ายค่ะ นี่เลย เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ เสริมความหล่อเข้าไปนะคะ ครอบไฟท้ายนั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ฝากระบะท้ายค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สาม ครอบด้านข้างของเขาก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ และครอบฝาท้ายค่ะ Ford สีดำนะคะ ตัดกันกับสีขาวโลโก้ใหญ่ๆอย่างนี้เลย มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ใส่ตัวนูนค่ะ อะคริลิกค่ะ เป็นสีดำด้านเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านท้ายนะคะ เป็นของเขาเลยนะคะ จากโรงงาน มีเซ็นเซอร์ built-in ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อภายในกันนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ สองช่อง ภายในค่ะ เบาะเป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ภายในหรูหรามากๆเลยนะคะ เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะหรูหรามากๆเลยทีเดียว ปรับกระจกไฟฟ้าและพับกระจกไฟฟ้าค่ะ แผงแอร์ค่ะ คลิปด้านข้างก็จะสีเป็นสีดำเงานะคะ ระบบไฟเป็นการหมุนเอานะ แล้วก็ปรับเรือนไมล์ได้ด้วย ปรับไฟสูงต่ำได้ด้วยนะคะ มี push start ค่ะ อ่า สวยมากๆ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยทีเดียว หน้าจอไซส์อยู่ที่ คนขับเนี่ยไซส์อยู่ที่ แปด นิ้ว ส่วนหน้าจอโซนคอนโซลกลางเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย มีแป้นชาร์จมือถือค่ะด้านล่างเลยนะคะ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีดเลยทีเดียว มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในนะคะหรูหรามากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่น Wildtrak นะคะ สามารถโทรติดต่อแอนได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ